มี 2,800 ครัวเรือนนะคะ หมู่เดียวเรายังไม่รวมประชากรแฝงพม่า เวียดนาม กัมพูชา อะไรพวกนี้เป็นแรงงานนะคะ แล้วก็หมู่บ้านเราดูหรูหรามากนะคะ เรามีสนามกอล์ฟแบ็กเมลเทนที่ทุกท่านวิ่งผ่านมาถ้าท่านรองนายกท่านเลขานะคะ ต้องการมาตีกอล์ฟบอกได้นะคะ แต่ว่ามาตีกอล์ฟอย่างเดียวบอกหน่อยได้นะถ้าตีอย่างอื่นต้องไม่ได้นะคะ ไม่ได้ไม่รับรองความปลอดภัยนะคะ ถ้าตีอย่างอื่นนะตีหม้อตีมืออะไรแบบนี้ไม่ได้ ถ้าตีกอล์ฟได้นะโทรมาได้ เล่นน้ำเล่นอยากมาสวนน้ำอยากลองมาเล่นสวนน้ำแบ็คเมลเทนว่ามันมีดีอย่างไร อันนี้ได้นะ มาเล่นน้ำเล่นอย่างอื่นก็ไม่ได้นะต้องเล่นน้ำนะคะ ถ้าเล่นอย่างอื่นไม่กล้ารับรองนะคะผู้ใหญ่ก็กลัวเหมือนกันนะคะ ทีนี้ เนื่องจากเราดูหรูหราดูร่ำรวยแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือวัสดุที่เราไม่ต้องการที่อยู่บริเวณสองข้างทางนะคะ วิธีการทำงานเนี่ยเราทำกันอย่างไร ปกติหน่อยก็เป็นคนนะคะ เป็นคนคนหนึ่งที่ทิ้งขยะส่งเดชเหมือนกัน เดี๋ยวดูเวลาก่อน เดี๋ยวโม้เพลินนะคะ เป็นคนที่กินอะไรแล้วก็ กดรีโมทกดประตูก็ทิ้งไม่เคยคัดแยกขยะอยู่กันสองคนนะคะ อยู่กันสองคนไม่มีลูก จะบอกโชคดีก็โชคดีจะบอกว่าโชคร้ายก็โชคร้ายนะคะ ไม่มีลูกนะคะ อยู่กันสองคนตายาย แต่ไม่รู้ขยะมาจากไหน อาทิตย์หนึ่ง3 4 5ถุงดำนะไปทิ้งไม่รู้มาจากไหนนะคะแล้วไม่ได้ทิ้งบ้านเราด้วยทิ้งบ้านเพื่อนเอาไปโยนให้กับเทศบาลเมืองหัวหินเอาไปสร้างภาระให้กับบ้านเขา อันนี้รู้สึกผิดหรือคงจะเป็นเวรกรรมของเราที่มันตามสนองเราว่าทุกวันนี้เราจะต้องมาทำงานด้านสิ่งแวดล้อมนะคะมายืนพูดบางที FC ก็มาในรูปแบบเจ้ากรรมนายเวรหรือ FC ก็มาในรูปแบบของคณะดูงานเหมือนกันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าทุกท่านมาดูงานเนี่ยมาดูงานด้วยงบประมาณเดียวกันแต่รถอาจจะมาคนละคันเพราะ 90 คนมาคันเดียวไม่ได้นะคะ มารถคนละแต่ว่ามาในที่ที่เดียวกันนะคะ มารับความรู้เท่ากันแต่ว่าจะกลับเอาไปปฏิบัติ เท่ากันไหมอ่ะหน่อยไม่ทราบได้นะคะคือขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลที่จะใช้วิจารณญาณในการที่เราจะดูงานในเรื่องของการจัดการวัสดุหรือขยะที่เราไม่ต้องการนะคะ ทีนี้วิธีการทำงานเราเปิดธนาคารขยะนะคะ เราเปิดธนาคารขยะมาเมื่อปี 2559 นะคะ เพื่อถวายเป็น พระราชกุศลของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็คือ เราก็มองแล้วว่า เราจะบริหารทุนยังไงท่านรองนายกคะเวลาเราจะจัดมาศึกษาดูงานบริหารเงินง่ายไหมคะ ก็พอสมควรแต่ก็ง่ายแหละ เราใช้เงินเนี่ยเราบริหารทุนเงินเนี่ยเราได้แหละอยากได้อะไรเราก็ใช้เงินใช้เงินอย่างเดียวนะคะ แต่บริหารคนล่ะคะเป็นยังไง บริหารทุนมนุษย์นี้ยากแต่อย่าบอกว่ายากในขณะที่เรายังไม่ได้ลงมือทำใช่ไหมคะเราก็เอ๊ะเราจะทำยังไงดี แล้วทุกวันนี้นะคะหนูบอกเลยหน่อยอะบอกเลยว่าทุกวันนี้นะคะเรายังไม่ได้ขอรับเงินสนับสนุนมาจากอบตหินเหล็กไฟของเรานะคะแต่ท่านนายกช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้เราโดยส่งกองสาธารณสุขมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับเราเรายังไม่ได้ยื่นของงบประมาณเพื่อจะมาปรับปรุงคือของโครงการประชารัฐนะคะแล้วก็เราไม่ได้ทำเพียงลำพังนะคะเดินคนเดียวเราอาจเดินได้ไกลนะคะจะเดินได้หลายคนอะไปได้ไกลกว่าเพราะนั้นเราทำอะไรเราขาดไม่ได้คือคณะกรรมการนะคะท่านอดีตผู้ใหญ่ประทิวเรืองอารามคงไม่ต้องบอกว่าเป็นอะไรกันประทิวเรืองอารามค่ะเป็นสามีของหน่อยเองนะคะ ท่านได้คิดว่าในเมื่อชุมชนเรามีความเจริญขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือขยะเราจะมีวิธีการจัดการยังไงทำตามงบประมาณงบประมาณแล้วก็เลิกทีนี้พอเราได้เงินมา200,000เราก็เลยบอกว่าเราตั้งธนาคารขยะ แต่เราไม่ได้อยากเป็นผู้ประกอบการนะคะเราไม่ได้อยากเป็นผู้ประกอบการนะคะเราก็ทำเหมือน ทั่วๆไปคือรับซื้อรับขายมาแต่จริงๆ
แก้อะไรได้นะคะ
อา
เรา
สโลแกนของเราที่ว่าทำตัวนี้ก็คืออร่อยตาตื่นสดชื่นตาแตกนะคะมันเป็นน้ำผึ้งมะนาวโซดาที่ทำให้
เอาจริงว่าสถานที่เราไม่พอเท่าไหร่นะคะเพราะมัน แต่ว่า เขาบอกกรรมการบอกว่ารับเถอะในเมื่อเราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์
พอดื่มไปแล้วจะทำให้เราสดชื่นแก้
ชื่น
เราเป็นคนที่เก่งเพราะ
กระหาย
อา
ทำให้
นั้นเราต้องเอาประสบการณ์จากผู้ที่มาศึกษาดูงานกับเรานะคะมาถอด
บางครั้งเราเหนื่อยๆเพลียๆก็จะทำให้เรากระปรี้กระเปร่าขึ้นมาได้ค่ะ
กระปรี้กระเปร่าสรรพคุณทางด้านยาอะไรบ้างครับ
เมืองว่า ทางนราธิวาสเป็นยังไงเป็นยังไงเราแลกเปลี่ยน
อ่า มันจะช่วยดีท็อกซ์ได้ค่ะ
มันก็เลยทำให้เรามีความรู้
อ๋อดีครับ
ช่วยระบายถ้าเรากินก่อนอาหารตอนเช้าๆก็จะไปช่วยระบายให้เราได้ค่ะ
เพิ่มขึ้น พร้อมกับเดินทางไปศึกษาหาความรู้นะคะแล้วก็
ช่วยระบาย
ใช่ค่ะ
จากที่เราเปิดเป็นธนาคารขยะแต่บางทีก็พอได้นะคะเพราะว่ามันไหมจริงไหมคะจริงไม่จริงที่ทางนารา
ช่วยระบายช่วยขับถ่ายได้
มีหนูขออนุญาตเรียกพี่น้องนาราธิวาสแล้วกันหนูกลัวเรียกชื่ออบตผิดนะคะเดี๋ยวเรียกผิดแล้วชีวิตจะเปลี่ยนอีกนะคะทีนี้ทางนราธิวาสเรามีการบริหารการจัดการยังไงคะที่อบตดุซงญอตอนไหน ยังไม่มีรถขยะไหมคะ จะซื้อต่ออีกไหมคะจะซื้อเพิ่มไหมคะ อยากซื้ออย่าซื้อเลยค่ะถ้าซื้อเพิ่มอีกขยะก็เพิ่มนะคะอย่าซื้อเลยค่ะ นะคะ ถ้าไป โซนแคมป์คนงานหรือว่าห้องเช่า ต้องดื่มค่ะแล้วก็ประคองตัวให้นิ่งเข้าไว้นะคะประคองเราต้องรับให้ได้กับทุกสถานการณ์นะคะแต่อย่ามาทำของใส่นะเดี๋ยวจะโทรไปเรียกพี่จ๋าพี่จ๋านะคะ 2,850 ครัวเรือนของเรานะคะ ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์การเป็นยังไงทำยังไงเดี๋ยวให้น้องมุนีโทรหาพี่หน่อยอีกทีหนึ่งโอเคพี่หน่อยขอโทษด้วยนะคะ
ค่ะขอเชิญท่านรองนายกค่ะ
ผู้ใหญ่น้อยใช่ไหม
ค่ะ
ครับ ครับขอขอบคุณผู้ใหญ่น้อยครับ
อะไรแลกใต้ได้นะคะแต่ยาวีฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
หมู่ 7ครับ ทางผู้ใหญ่ก็ให้ความรู้เรื่องขยะนะครับขอ ยินดีมากครับเพราะว่าทางบ้านเรานี้เรื่องขยะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ ครับ ครับส่วนซอมะก็ไปเก็บตามบ้านครับ แค่นั้นแหละครับ แต่เก็บแล้วก็ทิ้ง คลองบ้าง ครับชาวบ้านก็ ไม่มีความรู้เท่าไหร่ครับก็ขอแสดงความยินดีกับทางผู้ใหญ่ด้วยครับที่ให้ความรู้ครับขอบคุณมากครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
งั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูป ทีนี้เดี๋ยวเราถ่ายรูปทีนี้วิธีการถ่ายรูปต้อง
เดี๋ยวขอกล้องนี้อีกรูปหนึ่งนะคะ กดไลค์หนึ่งทีกดไลค์ค่ะ
หนึ่งสองสาม